สวัสดีครับผม PrePlay นะครับ วันนี้ PrePlay นะครับผมจะมาแนะนำนะครับเคสของตัว POCO นะครับ F สี่ GT นะครับเป็นเคสนะครับของยี่ห้อ XUNDD นะครับตัวนี้ พีไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรด้วยนะครับ ดังนั้น พีจะรีวิวแล้วก็ใส่เคสนะครับตามความเป็นจริงว่ามันเป็นไงบ้างนะครับผมอย่างแรกผมจะขอแกะกล่องตัวเคสเลยนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับกับเคสราคาไม่ถึง สองร้อย นะครับส่วนตัวนะครับพีเคยใช้ของยี่ห้อนี้อยู่แล้วครับผมเลยไม่ต้องอะไรมากมายกับวัสดุนะครับผมนี่เลยอันนี้ พี Pre-order นะครับผมมาจากตัวตัว Official นะครับเมืองนอกเลยนะครับผมก็รอของประมาณ สิบห้า วันนะครับนี่ก็ขอแกะกล่องเลยนะครับ ก็หน้ากล่องก็จะเป็นของโลโก้นะครับของ XUNDD นะครับไปหาสั่งซื้อดูนะครับผมนี่ครับแกะออกมาก็จะไม่มีอะไรมากครับมีตัวโฟมอยู่ในเคสนะครับนี่เลยนี่ก็จะด้านหลังนะครับผมก็จะเป็นแบบว่านี่เป็นแบบผิวเป็นแบบป้องกันรอยขีดข่วนถือว่าโอเคมากครับแล้วก็จะมีตัวคุมนะครับผมให้กล้องออกมาแค่ประมาณนี้แล้วก็ไฟตัวนี้คือไฟแฟลชนะครับถือว่าเจาะรูงานได้อย่างดีมากเลยอันนี้ขอชื่นชมนะครับมาดูนะครับในการเจาะรูปุ่ม L กับปุ่ม D นะครับถือว่าในการเจาะรูถือว่าใช้งานได้โอเคนะครับแล้วก็จะมีนะครับผมการป้องกันแต่ละสีด้านนะครับนี่เลยนี่ซูมมาใกล้นี่เลยครับผมนี่ครับก็จะมีโลโก้ของยี่ห้อ XUNDD นะครับอยู่ตรงนี้นี่เลยครับนี่ก็จะป้องกันแบบนี้นี่เลยครับเดี๋ยวการใส่นะครับมันก็ใส่ไม่ยากครับเพื่อนเพื่อนก็ลองใส่ตรงกล้องก่อนนะครับผมนี่ใส่แบบนี้นะครับด้านข้างสามารถผมใส่เคสทุกยี่ห้อนะครับผมทำความสะอาดเสร็จนี่ครับอันนี้สีเหลืองนะปึ๊บนี่ครับเราดันเลยครับเรียบร้อยครับคือใส่ง่ายมากแล้วใส่แล้วก็สวยด้วยนะครับผมดูครับนี่อันนี้พอเวลาผมใส่เสร็จนะครับก็จะประมาณนี้โชว์ body เครื่องนะครับผมข้างหลังได้อย่างสวยงามมากเลยครับนี่ครับอันนี้คือสีเหลืองนะครับผมนี่เลยถือว่าใส่เคสแล้วตัวนี้ไม่ทำให้โทรศัพท์มือถือที่เป็นสีเหลืองของเรา drop เลยครับแล้วก็ไม่กินขอบฟิล์มนะครับผมนี่ราคาไม่ถึงสองร้อยถือว่าเป็นยี่ห้อที่คุณค่าแต่การครอบครองมากเลยครับผมเจาะรูอะไรงานดีนะครับนี่ปุ่มกดอะไรก็เว้นหรือว่าเว้าของเราให้ดีมากเลยครับแล้วก็ตัวชาร์จนะครับเราสามารถเอาที่ชาร์จใหญ่ๆเสียบเข้าไปได้เลยครับเพราะว่ามันเผื่อที่ชาร์จเรามากครับผมเห็นไหมครับออกแบบคือดีมากครับผมนี่ที่ชาร์จสามารถเสียบเข้าไปเลยครับผมทั้งแนวตั้งและแนวนอนได้เลยครับผมสามารถใช้งานได้เลยนะครับปุ่มก็ถือว่ากดง่ายนะครับผมนี่นี่ครับ ปุ่มถือว่ากดง่ายครับผม นี่เออปึ๊บ นี่ครับ ถือว่าพอดีมือมากครับ จับแล้วรู้สึกว่ามันแบบว่ามันไม่ลื่นมือดีครับผม ผมว่าเป็นเคสที่แนะนำเลยตัวหนึ่งที่นะครับผม ไปหาซื้อแล้วกันครับ ผมไม่อยากพูดอะไรมาก วันนี้ผมก็มาแกะกล่องแล้วก็พรีวิวหรือว่ารีวิวในสั้นๆก็ประมาณนี้แหละครับผมนี่เลยนี่ครับเวลาเราไปวางไว้มันก็สามารถป้องกันได้ครับ เพราะว่ามันนูนขึ้นนะครับผมนี่สมมติเราไปวางแบบนี้ใช่ไหมครับ มันก็หน้าจอนะครับจะไม่โดนพื้นนะครับ มันจะพอดีกับหน้าจอเรามาก นี่ปึ๊บ เห็นไหมครับว่ามันพอดี นี่ก็ถือว่าโอเคนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็นแบบหยาบๆดีนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองตัดสินใจดูนะครับ อันนี้ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเจ้าของแบรนด์นี้นะครับ ผมมารีวิวตามผู้ใช้จริงๆนะครับ เพราะว่าผมก็ใช้ยี่ห้อนี้บ่อยอยู่แล้ว ดังนั้น ผมจึงสั่งมาใช้กับตัวเคสของผมนะครับ หรือว่าตัวโทรศัพท์ของผมนะนี่เวลาถ่ายรูปนะครับ มันจะกินขอบไหมมาดูกันนะครับ นี่ครับ ไม่กินขอบนะครับ อันนี้คือเลนส์ wide นะครับ อันนี้เลนส์ normal อันนี้เลนส์ไมโครนะครับ มันไม่กินขอบนะครับ นี่เห็นไหมครับ ไม่กินขอบ ตัวลำโพงก็เว้นหรือว่าเว้า ตัวลำโพงคือดีมากเลยครับผมสำหรับวันนี้ PrePlay ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ